แฟนคลับฮือฮาหนักมากสาวใบเตยอาร์สยามเตรียมออกงานครั้งแรกหลังเจ้าตัวได้รับการประกันตัวค่ะ
เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาแฟนๆฮือฮาและตั้งตารอคอยหนักมากๆค่ะ เพราะว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สาวใบเตยอาร์สยามหรือใบเตยสุธีวันค่ะ ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว และออกจากเรือนจำหลังต้องใช้ชีวิตอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางนานถึง 6 เดือนค่ะ พร้อมกับเงื่อนไขที่เจ้าตัวต้องปฏิบัติตามคำสั่งศาลอย่างเคร่งครัด และมีการติดกำไล EM ค่ะ และห้ามเดินทางออกนอกประเทศโดยเด็ดขาด และต้องมารายงานตัวตามที่ศาลนัดหมายนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่สาวใบเตยถูกประกันตัวมาหรือว่าถูกปล่อยตัวออกมาชั่วคราวค่ะ แฟนๆก็ตั้งตารอคอยว่าจะได้เจอสาวใบเตยหรือว่าจะได้เห็นผลงานของสาวใบเตยเมื่อไหร่ จนล่าสุดค่ะมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการมาโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่าสาวใบเตยได้กลับมาทำงานแล้วประเดิมงานแรกที่จังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะเป็นงานแรกเลยที่เจ้าตัวเนี่ยจะออกไปโชว์ตัวแล้วก็ร้องเพลงนั่นเองค่ะ หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวออกมา โดยโพสต์ดังกล่าวค่ะได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าเสียงที่คุ้นเคยกลับมาแล้วตักตักจุดๆคิดถึงจังเลย ขอบคุณหนูที่เข้มแข็งจนทำให้มีวันนี้ป่ะจุดๆทำงานการประเดิมงานแรก #ลอยกระทง 27 พฤศจิกายน 2566 เกาะลอยศรีราชา #ใบเตยอาร์สยามค่ะ ซึ่งหลังจากที่ลุกค่ะน้องชายของสาวใบเตยได้ไปรับสาวใบเตยกลับบ้าน เจ้าตัวได้มีการจัดเซอร์ไพรส์ให้พี่สาวค่ะ เป็นการต้อนรับกลับบ้านด้วยการจัดลูกโป่งพร้อมเขียนข้อความเอาไว้ค่ะว่า Welcome home ใบเตย Thank everyone for last night และขออนุญาตขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้มากๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ระหว่างพี่และน้องนั่นเองค่ะ
สำหรับเรื่องราวดังกล่าวค่ะที่ถูกโพสต์ออกมาคงต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นข่าวจริงหรือไม่ และถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ